เคหสถานบานปลายใช่ไหม
ใช่รายการ
เทปนี้ขอเปลี่ยนเลย
อะไร
เป็นยังไง
เคหสถานฟรีทุกหลังรายการลูกค้าสีเราก็ไหว้สวัสดีครับ
ขอ
สีทั้งหลังแม่งเอาหมดเลย
ทางนี้ก็สีฟรีเหรอเอ้า
เขาคิดหมื่นหนึ่งค่าค่าทำนะ
ถูกมาก
มาก
ทำไงรู้ไหมให้ถูกเขาเป็นช่างฝั่งตรงนู้นจ้าแล้วเขาทำอยู่ก็เลยบอกว่าอ่ามาอยู่แล้วจ้า
มาอยู่แล้ว เอาตัวนี้ก่อนคือตอนตอน
สี่รอบสี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณอ่า
จนจบ
โอ้สามหมื่น หมื่น สามแสนนี่ไม้สัก
เฮ้ยเฮ้ยนี่ซื้อเหรอ
โต๊ะไม้สักเฮียนพพรให้มา ตอนแรกเขาตีห้องพักประมาณเจ็ดหมื่นนะผมกดเขาเหลือสี่หมื่น
อ๋อคุณกดตลอดอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยว มีของ Brandname แบบไปไปไปแลกเขาคนจะพิมพ์ด่าแล้วไอ้
ลูกลูกอีช่างขอลูกอะไร
เราอายไหมเวลา
มันคือความภาคภูมิใจ
อ่ะน้ำร้อนหรือหรือน้ำเย็นค่ะ
เอาน้ำแบบอุณหภูมิแบบอากาศนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเคหสถานบานปลายนะครับเป็นการเปิดแบบใหม่แบบที่ผมเริ่มมีผมมาแล้วนะครับอะไรเรามาจับผมทำไมตรงเนี้ย
มันเอามาตั้งตรงนี้ทำไมดีกว่าเนี่ยเจ้าของบ้านอ่ะ
เออเจ้าของบ้านเขาประหลาดนี่เผลอๆนี่เขาได้ฟรีมานะรู้ไหมเนี่ยคุณก็รู้จักเขาดีคุณผู้ชมก็รู้จักเขาดีอยู่แล้ว
ฉายาเขาคืออะไร
คนเหี้ยแห่งวงการบันเทิงไง
เฮ้ย คนตัวเตี้ย
อ๋อ
เออเป็นนักแสดงที่เป็นมิตรครับ
อ๋อก็คือมิตรภาพ
มิจฉาชีพครับ
คือเขาชอบไปบ้านไหนหรือไปหาใครรู้จักใครเนี่ยเป็นใช้แบบคาถาเมตตามหานิยม คนรักคนเอ็นดูไปขอเขามาฟรีบ้าง
แต่มันลามมาถึงบ้านเลยเหรอเฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าบ้านนี่เขาได้ฟรีหรือเปล่าแต่ผมผมคิดว่านะทั้งหลังเนี้ยคือไม่มีอะไรที่เขาเสียตังค์เลยได้ฟรีหมดเลยคอนเซปต์เราแค่
วันนี้ไม่มีบานดิ
เคหสถานไม่มีบานปลายยู่
ยู่ยู่
ยู่ลงไปเลยเหรอตีบตั้งแต่เมล็ดเลยไม่บานออกมา
ยู่ ใช่เป็นแบบ error
โอ้โห
คืออันนี้คือผิดคาดรายการคอนเซปต์ของเรา
เอาไหนลองไปดูไปตามหาดิแม่งอยู่ไหนเนี่ยรู้สึก
คุณออกมาเลยคุณไม่ต้องมาทำมันไม่รู้นะในโทรศัพท์สวัสดีครับ
ที่ไปบ้านรวยๆกันใช่ไหม
เออใช่ใช่
ไม่ใช่บ้านได้รู้ไว้ก็ไปดูบ้านที่เนี่ยบ้านไหนเขาบาน
บ้าน บ้านไม่มีตังค์ไงมันไม่ใช่มัน
เราเราพิรุธอะไรเปล่า
คุยนอกบ้านดีกว่า เห็นอยู่ดาดาราดาราที่อวดเนี่ย
ก็อย่าอวดเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนหลาย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าบ้านหลังนี้ได้ฟรีหมดทั้งหมดเลยจริงไหม
ใช่
ไอ
หลังนี้รายการของพี่ไอ้มหาเลยนะคฤหาสน์
เออ เคหสถานบานปลายใช่ไหม
เคหสถานบานปลายใช่ไหม
ใช่รายการ
เออ
เทปนี้ขอเปลี่ยนเลย
อะไร
เป็นยังไง
เคหสถานฟรีทุกหลัง
ฟรีทั้งหลัง
เออฟรีทั้งหลัง <laughs> เช้าเช้าเช้า
เอาเหรอเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ฟรีหมดเลยเหรอ
ฟรีทั้งหลังเกือบหมดยกเว้นบ้าน
อ่ะบ้านนี้ซื้อมา
บ้านเนี่ยซื้อมา
แต่ไม่อยากบอกราคาเพราะว่า
ไม่อยากบอกโอ้ย
ทำไมอ่ะคุณได้มาจากไม่ไม่ถูกกฎหมายบ้านไหนที่คุณซื้อ
ถูก
ไม่ถ้าถูกก็แจกแจงก็ซื้อเอง
แล้วคุณชาแนลอะไรอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะบ้านตรงเนี้ยบ้านเฉยๆเปล่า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 
กลมๆกลมๆสัก
ห้าล้านห้าล้านกว่า
แต่มันไม่ได้แต่งเลยดิต้องเป็นบ้านเปล่าเลยปะ
ไม่แต่งแต่ขอให้เขาแต่งเพราะว่าแบบว่าขอราคาพิเศษแล้ว
แม่ง
เอาละอันนี้คือขอแรกนะขอแรกลูกช่างขอนะ
ขออีกแล้วขออีกแล้ว
รู้ช่างขอแล้ว
คุณเห็นดาราลงไอจีเนี่ยถ่ายกับโซฟา <laughs> ถ่ายกับที่อะไรวะ
คือ
ขอฟรี
เหรอ
ขอฟรี
ลามบ้านอื่นเลยเนี่ยไหนตรงไหนก่อน
บานแรกก่อนบานแรกเห็นว่าตรงนี้
บานแรกเร็วพี่มึงเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
บานแรกเลยนะก็คือว่าไอ้กระเบื้องเนี่ยทำสี่รอบช่างไม่ดีมั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเนี่ยแปลกเวลาช่างมาทำที่บ้านทำไม่ดีตายหมดเลย
หมายถึงช่างตาย
จริงครับ ใช่ช่างตายครับ
อ๋อไม่เอาหญ้าตายไม่เอาอะไร
ช่างเสียชีวิตตายเลย
หลายชุด
ไฟช็อตมั่งไฟช็อตแล้วก็ตาย
เป็นเพราะว่าเขาคิดจะโกงเราเจ้าที่เลยช่วยเรา
ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดูออกนะสมมติใครมาทำบ้านผมเนี่ยคุณเอาไว้เลยผู้รับเหมานะถ้ามาคิดอะไรไม่ดีใน
มาไม่ดี
ว่า
หัวคิดว่า
โกงดีกว่าเว้ย
จะโกงไว้สักสามสิบ
บวกมาสักกล่องนึง
อ่าอ่า
อืม
ไม่เกินสองวันตายเลย
จริงเหรอ
ว่ากลับเถอะวันนี้ถ้ามันแรงขนาดนี้เราจะมาดูทำไมวะฮะ
เอาตัวนี้ก่อนคือ
เท่าไหร่
สี่รอบสี่รอบ
ตอนตอน สี่รอบ
สี่รอบประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณอ่า
จนจบ เป็นแสนไหม
โอ้สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่น
นานจังเลย
สามหมื่นมึงมึงปูได้แค่นี้
โห
ขอกระเบื้องขอกระเบื้องฟรีขอกระเบื้อง
ฮะ
ขอกระเบื้องเขาใช่พี่อยู่ขอฟรีได้ตอนนั้นไปทำไอ้ไปกล้องปิยะแม่
เผือกร้อนตอนบ่ายเหรอ
เออเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วก็เขาให้ไปถ่ายของโฆษณายี่ห้อหนึ่งอ่ะเปิด tie-in
แล้วเขาก็ให้กระเบื้องมา
ขอเขาเลยแล้วก็
ให้ช่างมาด้วยไหม
กระเบื้องนี่ก็ขอฟรีเหรอ
ช่างไม่ช่างช่างช่างไปหาเองเขาคิดหมื่นหนึ่งค่าค่าทำนะ
เราหาเอง
ถูกมาก
ถูกมาก
ทำไงรู้ไหมให้ถูก
อ่า
ทำไม
เขาเป็นช่างฝั่งนู้นจ้าแล้วเขาทำอยู่ก็เลยบอกว่าอ่ามาอยู่แล้วจ้าเราก็เลยรีบโทร
มาอยู่แล้ว เอาใกล้งานเอาใกล้งาน
ใกล้งานเลย
อาทำนี่เสร็จแล้วแวะมาทำนี่หน่อย
เลย
อ้าวคุ้มปะล่ะ
แล้วงานเขาเดินมั้งน่ะบ้านหลังนู้นน่ะ
ก็สลับกันไปสิมันก็ได้จ็อบ รายการแม่มดดำอ่ะ
อ่า
ลูกค้าสีเราก็ไหว้สวัสดีครับ
ขอ
สีทั้งหลังแม่งมาหมดเลย
ทางนี้ก็สีฟรีเหรอ
สี
เอ้าสีก็ฟรีเหรอ
ช่างอ่ะ
ครับ
ไก่หลังแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนี่คือสรุปว่าตรงนี้ที่บานเนี่ยก็คือ
หมื่นหนึ่ง
อันนี้ได้ฟรีกระเบื้อง
กระเบื้องฟรีครับ
ค่าแรง
ค่าแรงแล้วก็ดุกอ่าดุกอะไรนะพี่ดุ๊กไพเบตออกแบบให้ครับฟรีครับ
มาทำอะไรอ่ะ
ไหน
ทั้งหลังครับ
เฮ้ยมันเกินไปนะแจ็ค
ครับ ดุกปรับให้ครับใช่ครับ
เนี่ยเหรอ
คุณนี่เมตตามหานิยมไหมเนี่ยเอ็นดู
เดี๋ยวคุณค่อยมาเช่าพระผม
จะขายพระกูแล้ว
ขายพระซะแล้ว
มุมนี้ตอนแรก before นะพื้นเอียงครับคุณดุ๊กบอกว่าโอ้
คือยืนเป็นไมเคิลเลยปะ
ตึงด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 ึงตึงดึงดึงดึง อะไรวะ
จุดแรกเนี่ยเราเนี่ยนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า
เรามองว่าทำยังไงก็ได้ให้มีพระพิฆเนศอยู่หน้าบ้านแล้วก็ผมก็ตั้งศาลปรากฏว่ามีคนมาย้ายศาลย้ายอะไรผิดเนี่ยอ้วกเลย
อ่า อุ้ย
อ้วกเลย
มันเป็นเหมือนกับสิ่งลี้ลับที่ทำเขาอ้วก
ใช่ ฮัลโหลอาจารย์หมอดูครับโทรมาพอดีครับอันนี้ไม่ได้แอปครับอาจารย์อุ๋ยครับปกติเขาไม่ให้คุยง่ายนะคืออาจารย์เป็นคนตั้งศาลให้ครับ
ศาลพระพิฆเนศอันนี้
พระพิฆเนศครับ
อ่
เลยเหรอสถานีเลยเหรอ
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
าแล้ว แล้วที่อ้วกคือ
คนไปจับผิดครับไปหันท่านมาอีกฝั่งหนึ่งครับอาจารย์อุ๋ยทักว่า ไม่ได้ลูกต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแม่ตำแหน่งของพระพิฆเนศเป็นไงฮะตอนนี้
ตอนนี้ตำแหน่งดี เพราะว่าการจัดตั้งตำแหน่งของบ้านแจ็คอะท่านน่ะต้องยืนแบบเหมือนหันหลังหันหลังให้บ้านอะเพราะเป็นการดูดงานดูดเงินดูดทรัพย์ซึ่งซึ่งเหมาะกับดวง
เป็นไงล่ะ
เขาเคยหมุนหมุนไปทางอื่นแล้ว
เป็นไง
แม่เนาะแม่ของแจ็คอะอ้วกอ้วกเลยนะคะ
อ๋อแม่คุณเอง
อ้วกเลย
ใช่แม่อ้วกเลย
คุณแม่หมุนผิดคุณแม่ไม่รู้
ใช่ก็เลยแบบเนี่ยตรงนี้อาจารย์อุ๋ยก็มาดูแลให้ตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นนี่ตามมานี่นี่ด้วยป่ะ
โอ้นี่บะ
นี่ก็นี่คือมีด้วย
เอ้าตรงนี้ยังไม่จบเลยไปนู่นแล้ว
ไล่มาเลยครับ ไล่มาเลยครับ
เนี่ยไอ้นี่คือเดียวกันหมดเลยป่ะมันมีบ่อปลาด้วย
อ๋อเหรอหุ้ยตรงนี้สวย
คือคุณดุ๊กคุณดุ๊กเป็นคนจัดให้ครับ
เขาเคยมีประวัติกับผู้รับเหมาตรงนี้ เคยโชว์ให้
อ๋อคุณยกให้พี่ดุ๊กเลยเหรอ
พี่ลุกเลยคุยพี่ลุก
ผู้รับเหมาใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ดุ๊ก
ไม่ใช่พี่ดุ๊กเป็นผู้รับเหมา
เพราะอะไรเขาเขาคุยไม่คุยไม่ดีกับเราเหรอ
คุยไม่ดีแล้วก็ผิดนัดมันมีหลายเจ้าที่มาทำตรงนี้
ไม่เกี่ยว
อ่าแต่คนที่ทำตรงนี้เนี่ยโดนโดนไปดอกหนึ่ง
ผมไม่ด่า shit shit
วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคุณผู้ชมผมว่า
เหมือนเขาคุยอะไรกันไม่รู้ตอนต้นผมพยายามจะตบเข้าเรื่องแล้วเขาก็ยังคุยกันเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องตอนนี้เสียเวลามากผมร้อนมากตอนนี้
สรุปตอนนี้เท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยเสียตังค์ค่าแรงเท่าไหร่ที่เราจ่ายที่เราจ่ายเองอ่ะ
ประมาณสองแสนนะปลาดีกว่าปลายังฟรีเลยปลา
ปลาปลาปลา
ปลาตอนแรกมีเก้าตัวแล้ว
นี่ไม่เหลือตัวนี่
ไม่มีเวลามาเลี้ยงเลยไปขอเขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้ลง story
อ่า
ได้ฟรีได้ฟรี
อีกแล้วเหรอ
เอออ่ะนี่ไง
แล้วลงบ้างมาเนี่ยที่ขอขอเขามา
ลงสิแล้วลบเลย
ปกติเขาเลี้ยงปลาคาร์ฟไม่ใช่เหรอบ่ออย่างเงี้ยนี่เราเลี้ยงปลาทอง
ปลาคาร์ฟแบบว่ายอีกทีจะไปกลับก็ไม่ไหวแล้ว
มันเล็กไปมันเล็กไปปลาทอง
ใช่ใช่ต้นนี้ไอ้ต้นนี้แพง
เสียตังค์ป่ะ
ต้นนี้ซื้อ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
แล้ว
อันนี้ใส่เกาหลีป่ะ
อ่าเป็นในมังกร
อ๋อไอ้ไซเกาหลีไอ้โอปะกังน้ำตายอ่ะตึงตึงตึง
นั่นทรายกังนำทราย
ใส่มังกรทวีโชค
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ไม้มงคลใช่ไหม
เจ็ดหมื่นห้าครับโปรโมทลงไอจีครับ
เหลือเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
ฮะ
เพราะว่ารู้จักกับเจ้าของแต่เจ้าของแกอารมณ์ดีแกโอเค
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
อันนี้ซื้อมา
สองหมื่น
ซื้อมาไปเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านหน่อยเออไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะคือหลังนี้เนี่ยเดิมไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่
รีโนเวทไปเมื่อไหร่
ปีที่แล้ว
อ๋อเพิ่งทำปีที่แล้ว
ใช่ลูกพี่พุ่มกับแฟนฉันคนเดียวอ่ะเคยมาดูช่วงแรกเลยบอกว่าห้องนอนอ่ะ หันเท้าให้พระพิฆเนศได้ไงโอ้โหช่วงนั้นงานไม่มีเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยไปคือเป็นคนแต่งบ้านไม่เป็นครับพี่เผือก
ก็วางไปหมดมีอะไรเราก็วางมั่ว
ที่พี่ฟอยกับพี่เผือกเห็นตรงนี้นะเป็นสะพานเหล็กหมดเลย
สะพานเหล็กคือยังไง
มีสะพานอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อแบบของเล่นเยอะ ของเล่นเยอะใช่ป่ะ
อ๋อเป็นเหมือนที่ล้างที่สะพานเหล็ก
ใช่เนี่ยครับ
อ๋อเป็นตู้เก็บของเล่น
เอาตอนนี้กลายเป็นไม้มงคลกลายเป็นฮกลกซิ่ว
อืมมันเปลี่ยนไปตามวัยอ่ะเพราะว่าเวลาเราโตแล้วพี่เผือกแล้วก็อันนี้เป็นฮกลกซิ่วที่ผมรักมาก
ซึ่งเราไปไปเช่ามาจากไหน
คุณมดดำให้มาคุณมดดำให้มา
พระก็ไม่เช่าเองเหรอ
ไม่เช่าอันนี้ไล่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 ตรงนี้แล้วพี่
ไล่ไปเลยอ่ะมีอะไร
องค์เนี่ยคือต้องขอดีๆเลยอันนี้ไปซื้อมาตอนแรกราคาป้ายเนี่ยสามหมื่นห้าผมไปกดเหลือหมื่นห้า
อุ้ยทำไมกดได้นะ
อ้าวรออะไรเขาร้อนเขาร้อนเอ้ยคุณคุณอุ้ยอันนี้
อะไรอ่ะ
สามแสนอันนี้ไม้สัก
เฮ้ยเฮ้ยนี่ซื้อเหรอ
โต๊ะไม้สักเฮียนพพรให้มา ไม่ได้แค่โต๊ะนี้นะเขาให้หลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะองค์ละแปดแสนนะถามพี่เขาได้เลย
ไม่ทำไม
รุ่นแรก
ให้คุณ
ไม่รู้ไปนั่งกินข้าวเขาเว้ยพี่แล้วเขาก็ถามอีกว่าแบบเฮ้ยปกติคุณเล่นพระชอบอะไรสุดเวลาคุยกับเซียนเนี่ยต้องโยนไปคมๆผมอยากมีความฝันครับ อยากได้บารมีหลวงปู่ทิมมามาคุ้มครองเชื่อไหมพอโยนปุ๊บอ่ะผมให้คุณ
เฮ้ย
แปดแสนมีน้องเพชรเฮียนพรนะ
แล้วไปขอเขาได้ยังไงเนี่ยไปขอเขาได้ยังไงเนี่ย
ก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยเฮียแบบโอ้โต๊ะโต๊ะสวยจังมีความฝันอยากมีความฝันสักครั้ง
มีความฝัน
เอาจริง
เฮียพูดมาคำ
ฝันพ่อฝันแม่
บอกเขาอยากได้โต๊ะ
ให้เลยเหรอ
ให้เลยพี่เผือกไม่ได้โกหกแล้วก็อันนี้ไก่ไก่
ไก่ไก่นี่อะไร
ไก่ท้องอ่ะไอ้ร้านร้านอาหารไก่ท้องอ่ะ
ลูกไก่ทอง
ลูกไก่ท้องอ่ะ
ติดไปบอก
ไม่แล้วแล้วมันมีพุทธคุณเลยไหมในฮวงจุ้ยวางไว้กลางบ้านเนี่ยคือทำไมถึงต้องเป็นไก่ทองกลางบ้าน
เออแล้วพอวางแล้วเนี่ย
คำว่าไก่ทองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีพลังอ่ะมันเหมือนกับดึงดูดอ่ะไก่จิกจิกเงินจิกทองเนี่ย
อืม หรอ อ๋อ
สองอันนี้คุณคุณคุณฟอยคุณเผือก
อ่า
แสนกว่านะจากจีนเลยจากจีนเลย
มันเป็นของ อ๋อ antique ใช่ไหมเป็นของเก่า
คุณเห็นบ้านบ้านพวกแบบว่าคนใหญ่คนโตไหมเขาจะ
อ่า
อ่าอ่า
มีแจกันเขาเรียกกันไงกันสิ่งไม่ดี
อ๋อคนจีนเขาก็
กัน
นับถือมาคำว่ากันเนี่ยแจกัน
ไอ้ไอ้ สิ่งไม่ดีมันจะเข้ามาในโหล
อ๋อเป็นภาษาจีนตั้งแต่เมื่อก่อน
แล้ว แล้วปี เฮ้ยอ่านได้แล้ว อันนี้ม้าเนี่ยก็แพงม้าซื้อมากับไอ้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 แจกันอะ
อืม
ม้าเนี่ยคนจีนเขาก็ต้องมีแปดตัวเนี่ยหนึ่งสองหกเจ็ดแปดนับได้เลย
เออ แสนสองครับดมได้เลยครับเป็นกลิ่นไม้แบบแพงมากครับตัวนี้แสนสองครับนี่จากจีนนะฮะถ้าใครเอาทักมาได้เลย
อ้าวขายเหรอ
แสนนึงอะลดให้
ลดให้สองหมื่น
แสน
แต่คุณซื้อมาซื้อมา
ผมซื้อครับเดี๋ยวเปิดไอจีให้ครับมีหลักฐานหมด
ซื้อในไอจี
ใช่ครับเดี๋ยวลดให้ครับ
แล้ววางแล้วดีไหม
เอ้าคนชอบมองลุกผมแบบพูดไปเรื่อยแต่อันเนี้ยผมมาไปขอเขาตอนแรกไปที่ร้านก่อนว่าถ้าม้าเจ๋งจริงเนี่ยหางานให้สิ
พูดไปเรื่อย
กลัวเฮ้ย
ถ้ามีงานเอาดิเดี๋ยวมาซื้อ
เออมีเว้ยวันรุ่งขึ้นมีเว้ย
งาน แปดพัน บาทใช่ไหมวันนั้น
อัดสปอตเรดิโอ
อัดสปอตเรดิโอ
เสียค่าสวอปเองมั้งเนี่ย อันเนี้ยเขาให้งานมาก็เลยเช่ามา
จริงป่ะก็เลยเอาเอาเงินที่ได้ไปเช่ามาแสนสอง
ใช่
ตู้ไม้
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรีไปขอคนที่เขาเขาย้ายบ้านแล้วเขาไม่เอา
จริงป่ะ
ใช่ครับคนจะพิมพ์ด่าแล้วไอ้
ลูกลูกอีช่างขอลูกอะไร
เราอายไหมเวลา
มันคือความภาคภูมิใจลงมาก็แม่เฮียนพพรนี่คิดถึงแกจัง
เรา
อ
เลย
อันไหนใครให้เราอะไรอย่าง
๋อ
แม่
งี้
คือเราก็นึกถึงบุญคุณ
กระจก มันเหมือนกับเอ้ยทำไมเขาเป็นผู้ให้วะ
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรวะพอเราลงมาจากข้างล่างอ่ะคนให้ของเราเต็มอ่ะ
อ่า อ่า
เรารู้สึกอยากอยากจะเป็นผู้ให้เขาบ้าง
กลายเป็นพลิกคดีพูดแล้วดูดีเลยอ่ะ
ดีหล่อขึ้นมาเลยไอ้ที่ครึ่งรายการที่ผ่าน
เออ
ก็เนี่ยอ่ะคุณดูฮกลกซิ่วคุณมดดำก็ให้มา
มานี่ โอ้ซิ คุณจะว่าเป็นดวงดวงอุปถัมภ์
ใช่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าพูดแล้ว
อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
เฮียนพพรให้มา
อีกแล้วเหรอ
ตู้พินบอล
เฮ้ยไปสนิทกับเขาได้ยังไงทำไมถึงถึงรักคุณขนาดนี้
ก็แกเอ็นดูอะ
เหมือนกับว่าหลังจากนั้นแจ็คต้องไปช่วยงานอะไร
ช่วยงานช่วยงาน
ช่วยงานคุณนพ
ช่วย
ขาย
พร
งานไปแบบ
เครื่องเครื่องเสียงเขานะ
ก็เครื่องเสียงก็ช่วยเขาในเอ็ม
อ่าแล้ว
วี ในอะไรเงี้ย
แล้วอะไรอีก
เขาใจกับเรามาก่อนเนี่ยเราก็ใจกลับ
อ่า
ก่อนจะไปห้องออฟฟิศ PlayStation เบียร์ใบหยกซื้อให้ก็ซื้อให้ใช่ครับ
ฟรีอีกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะเขาซื้อให้เพราะอะไรวันเกิดหรืออะไร
พี่เบียร์ใบหยก คือผมจะเป็นคนพวกแบบพี่เบียร์ให้ไปถ่ายรายการ
เออ
ได้ครับพี่
เงินทองไม่ถาม
ไม่เอาพี่ไม่ต้องไม่ต้องเก็บไป
รายการนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราพี่น้องกัน
ไม่เป็นไร
ไม่แล้วคุณเคยเปรียบเทียบไหมว่าผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูคุณแบบเนี้ยเขาเอ็นดูคนอื่นแบบคุณไหม
ก็มีนิกกี้เขาก็เอ็นดู
ผู้ใหญ่เอ็นดู
ทรงนี้เลยนะเออแจ็คมิกกี้เนี่ยผู้ใหญ่จะชอบ
เออ
สาธิตวิธีการขอให้ดูหน่อย
ผม
ขอยังไงก็เหมือนที่ผมโทรขอแอร์พี่อะ
อ๋ออย่างไงเลยเหรอ
ที่คุณได้หนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเพราะเรื่องนี้เหรอ
นี่ โทรคุยมึงเอาไงอะ
วิธีการดีลอย่างเงี้ยเลยเหรอ
แต่อันนี้ซื้อครับ
อันนี้ซื้อแล้วคุณขอแถมใช่ไหม
เพราะว่า ขอแถมเพราะว่าอันนี้แบบไม่ไม่ปลอมเลยเป็นคนที่ชอบแอร์ยี่ห้อนี้มาก
เออ
ยี่ห้ออะไร
โอ้โหขึ้นไปดีกว่า
ไม่ยี่ห้ออะไร
ขึ้นไปดูดีกว่า
เอ๊ะขำนะมึงไม่ชูไฟนะ
ไปขึ้นไปดูอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ
ได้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 
เฮ้ยแต่ขึ้นมาชั้นสองนี้เย็นนะ
เย็นเจี๊ยบ
คือปกติผมไปบ้านดาราหลายๆคนคือเขาไม่ค่อยเปิดแอร์
ผมใช้แอร์มิเตอร์
ยัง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 
เรากลัวจำไม่ได้อ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เรารีบอ่ะค่อยๆเกริ่นก่อนว่าเฮ้ยชั้นสองมันเย็นกว่าปกติเย็นเป็นพิเศษ
เออ ต่อไปบ้านอื่นนี่ขึ้นชั้นสองนี่ร้อนทุกทีใช่
นี่เย็นฉ่ำเย็นสบายนะ
โอ้ยอีไฟอีเผือกกูก็ร้อนไม่ได้นะ
เดี๋ยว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 
นี่ไข่เป็นพี่นุ้ยหรือมดดำ
หมด
มนต์ดำ
เออ
มุมนี้เป็นมุมโปรดของผมเลยฮะผมเนี่ยเลือกติด Mitsubishi Heavy Duty AKI Series ครับผมช่วงนี้เนี่ยพี่บอยพี่เผือก
อ่า
อากาศร้อนบางทีคนหัวร้อนเครียดเรื่องนู่นเรื่องนี้มาเปิดแอร์ปุ๊บโอ้โหเย็นสบาย
อ๋อ ไอ้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะ
อ่ามา
เอ้าเอ้าเออ
ผมเลือก Mitsubishi Heavy Duty AKI Series เนี่ย
อ๋อ
เออเฮ้ยผมรู้แล้วอีกอย่างที่คุณซื้อเนี่ยที่คุณใช้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพื่อนคุณ
มาริโอเมาเลอร์เขาเป็นพรีเซนเตอร์มาริโอเนี่ยเขาแนะนำเพราะว่าถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยมาริโอไม่เป็นพรีเซนเตอร์นะจริง
เป็นพรีเซนเตอร์ ประหยัดค่าแอร์
ประหยัดค่าแอร์
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าค่าแอร์ค่าไฟเดือนละแบบบางคน
โอ
เจ็ดแปดพันบางคนเดือนเป็นหมื่นบ้านคุณนี่ประหยัดไหมเดือนนึงเท่าไหร่
้
ไม่แพงครับเพราะว่าเป็นระบบอินเวอร์เตอร์แท้ทั้งระบบครับ
เพราะอะไร อ๋อ
อินเวอร์เตอร์ในตัวนี้เนี่ยเขาประหยัดค่าไฟมากผมเนี่ยวัดได้เลยตั้งแต่ผมติดมาสามเดือนใช่ไหมผมเปิดปุ๊บค่าไฟปกติเลย
เออ อ่า อ่า คือระบบอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะเขาจะทำให้เหมือนกับความเย็นมันเสถียร
ถูกต้องพี่
มันจะไม่มีแบบเย็นแล้วตัดนี่คุณเห็นตรงเลขห้าป่ะ
อ่าเป็นไง
เดี๋ยวนี้แค่ห้าไม่พอนะมันเป็นห้าแล้วมีดาวเพิ่มเห็นไหม
ถูกต้องพี่
เยี่ยมเลยเหรอ
แล้วมันระยะระยะการการแบบลมมันเป่า
เออมันเย็นไกลไหม
สิบเจ็ดเมตรครับคุณไปยืนตรงนู้นได้เลยบริเวณทั้งหมดเนี่ยคือมันกระจายความเย็นได้ถึงที่เลยลองเลย
คุณบ้านคุณไม่ถึงสิบเจ็ดเมตรนี่
เอาแบบเรียวๆนะเอาแบบเรียวๆเลยนะยังเย็นอยู่ไหม
ถือตรงนี้ถือตรงนี้
ได้
ลมยังถึงไหม
ถึงว่า
ถึง
ถึงว่าโอ้ยนี่นี่ผมกูกระดิกเลยเนี่ยผมกูกระดิกเลยเนี่ย
ที่เย็นเนี่ยเพราะว่าแอร์ตัวนี้นะครับมีนวัตกรรม Jet Flow นะครับผมเป็นการออกแบบช่องลมเฉพาะอันนี้คุณดูนะผมจะกด
คืออะไร อ่า
ทรี ดี Auto นะ
ชับอ่าผมรู้สึกเย็นกว่าเดิมนะเนี่ย
ที่มันเย็นได้มากกว่านี้เนี่ยเพราะว่าเขามีฟังก์ชัน ทรี ดี Auto ครับผมกระจายลมทั้งแนวตั้งและแนวนอน
ยืนกันคนละมุมนี่แอร์ก็กระจายเย็นทั่วทุกพื้นที่เลยเหรอ
คุณดูลมมันเนี่ยมันปรับได้หมดเลย
และที่ผมได้ brief มาจากน้องๆนะเขาบอกว่ามีฟังก์ชัน
ครับพี่
High Power ด้วยเป็นโหมดทำงานพลังสูง
นี่เลย
คือถ้าสมมติเรามาร้อนๆใช่ป่ะกดปุ๊บเนี่ยสิบห้าทีเย็นเลย
ปุ่มนี้นี่นี่ไฮอีโคนี้
อ่าเนี่ยมันมี High เนี่ยมี High แล้วเดี๋ยวนี้ฝุ่นเฟิ่นเยอะ
โอ้โหไม่ไหว
เขามี Nano Air Filter ด้วยเป็นแผ่นฟอกอากาศที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้
แล้วก็จะมีแผ่นฟอกอากาศที่เป็นคุณสมบัติต่อต้านสารก่อภูมิแพ้อีกด้วย
ใช่พี่
คุณเป็นภูมิแพ้บ่อยไหม
เป็นภูมิแพ้ป่ะ
เป็นภูมิแพ้เพราะว่า
อันนี้ไม่แมนนี่โควิดละ
ไม่ใช่
อ่ะอย่างเงี้ยโควิดละ
เป็นภูมิแพ้
ที่บอกว่ามันทำความสะอาดได้นี่ยังไง
แค่คุณเป่าลมปุ๊บคุณก็เสียบเข้าไปได้เลย
ไม่ต้องไปล้างน้ำนะ เป่าลมอย่างเดียว
ใช้แต่ลมเป่าอย่างเดียว
ใช่
ว้าย มันจะเวอร์เกินไปแล้วคุณมันจะมีอะไรอีกเหรอเนี่ย
มีเขามีฟังก์ชัน twenty-four hours ion อันเนี้ยเขาจะสร้างประจุลบที่แถบทัวมาลีนใต้ช่องจ่ายลมอ่าเขาจะเปลี่ยนอากาศในห้องให้สดชื่นเย็นสบายเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
มันคือ self clean operation ก็คือไม่มีเชื้อรา
ไม่มี ลา
คือมันเป็นฟังก์ชันที่ช่วยเป่าไล่ความชื้นในคอยล์เย็นแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราแล้วก็กลิ่นอับชื้นคือเปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยระบบเนี่ยมันจะทำงานปั๊บเลยใช้เวลาแค่
เออ
อ่า
สองชั่วโมงจบเลยนะครับ
แล้วถ้าเจาะเข้าไปถึงถึงข้างในเขานะเขาใช้คอยทองแดงแท้
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเคลือบด้วย epoxy coating
นี่แหละ
คือมันจะไม่รั่วไม่ซึมหน้ากากแอร์พลาสติกเนี่ยเป็นแบบ ยู วี protection
ตรงนี้นะ
ใช้งานไปนานๆ ปกติแอร์จะเหลือง
ถูกต้อง
อันนี้จะขาวขาวสวยไม่มีเปลี่ยน นอกจากนี้
เป็นไง
ไม่ต้องติดเอง เขามีบริการติดตั้งนะครับ จาก Mitsubishi Heavy Duty ให้ถึงบ้านด้วย
เขามีบริการหลังการขายให้ด้วยแล้วก็มีบริการตรวจเช็ค
อ่ามีตรวจเช็ครับประกันนาน ห้า ปีทุกชิ้นส่วนแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์ตอนนี้รับสิทธิประกันเพิ่มไปอีก
ครับ
หก เดือน แล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วตอนนี้
เป็นไง
ถ้าใครซื้อ Mitsubishi Heavy Duty ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน
ใช่
ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน
เออ
มีสิทธิ์ลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นแบบ Exclusive ห้า วัน สาม คืน
โอ
อันนี้ต้องรีบเลยโค้งสุดท้ายแล้วให้รีบไปลงทะเบียนลุ้นรับสิทธิ์กันด้วยนะครับ
้ ลุ้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะฮะที่ชมอยู่เนี่ยสนใจแบบนี้อยากได้แบบแจ็คแบบนี้ง่ายๆครับหาซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าจะ
ครับ
add ไลน์นะครับไลน์ add ขึ้นบนหน้าจอหน้าจอตรงนี้เลยนะครับหรือว่าโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้า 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 ก็ได้เลยนะครับอากาศร้อนแบบนี้ถ่ายงานแล้วนะครับไม่มีเหงื่ออยากจะหล่อเหมือนพี่มาริโอเหมือนอย่างเพื่อนคุณแบบนี้นะครับแน่นอนครับต้องใช้แอร์ Mitsubishi Heavy Duty นะครับ
อ่านเก่งมาก
เรามองกล้องมองอะไรดิ
แต่นี่เป็นอย่างเดียวที่คุณซื้อถูกไหมในบ้านนี้
ผมซื้อในอย่างเดียวเลยปกติคุณสัมภาษณ์ผมข้างล่างทีเกือบหมดเลย
เอองั้นไปมุมอื่นต่อดีกว่า
ไปมุมอื่นต่อดีกว่า
เอาไปไป
ไปเลยครับ
ไปไป
ไป
อันนี้อันนี้นับถือมากอันนี้
โอ้ห้องพาเขาต้องสุด
อันนี้นี่คือแบบสุดปกติไม่ให้ใครมาถ่ายนะ
โอ้ย
ถ้าไม่โอน
วันนี้เป็นห้องพระที่ใหญ่มากเท่าที่เราเคยดูมา
ใช่ใช่ก็
ไม่แล้วคือเต็มนะบูชาเต็มนะ
ก็คือพระพุทธก่อนเลยพระพุทธอยู่ตรงกลางห้องเนี่ยคือผมผมรู้สึกผมขอว่าเนี่ยถ้าลูกได้งานภายในอาทิตย์เนี่ยลูกขอนำเงินนะมาทำห้องพระให้สวยๆนะ
อ่าพระพุทธอยู่ตรงกลาง อืม
ผมได้เงินปุ๊บผมก็มาบิวมาบิวห้องพระตอนแรกเขาตีห้องพระประมาณเจ็ดหมื่นนะผมกดเขาเหลือสี่หมื่น
อืม อ๋อคุณกดตลอดอยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยว
แล้วคุณเอาอะไรไปแลกถึงได้ถึงสี่หมื่น
มีของ Brandname แบบไปไปไปแลกเขาหักไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ ก็เป็นการต่อรองแบบมีของให้แหละแลกกันแทนค่าเงินองค์ไหน
อืมก็แล้วแต่
โอ้น่าจะมูลค่า
ที่รู้สึกเออ
องค์
มูลค่า
พระพิฆเนศของอาจารย์อุ๋ยแล้วก็โจหลุยเทเตอร์นะครับแล้วก็ของพี่มดดำในองค์กลางสุดเลยปางพระทุเสนนะถ้าอินเดียเขามองว่าเป็นปางที่เป็นปางร่ำรวยเนี่ยครับตรงเนี้ยที่เป็นเลขแปดครับงวงท่านจะเป็นเลขแปดแล้ว
สีส้มเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นเหมือนเป็นปางเศรษฐีครับแล้วก็ปางฉิงช้าก็เรื่องการแสดงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเรา
พระนี่คุณไม่ขอ
ไม่ขอต้องเช่า
พาไม่ได้พาไม่ได้
เช่าคือเช่าบูชา
มีแค่เฮียนพพร
ที่ให้
ถ้าผู้ใหญ่ให้พระนะ ได้เลยแต่ไหว้เลยแล้วก็ดูแลท่านดี
ไหว้เลย
แต่วันนี้เรามารายการคุณเนี่ยเป็นรุ่นพี่ในวงการเนี่ย
ๆครับพี่
อ่าอ่า
เราอยากจะบูชาแล้วก็อยากจะให้แจ็คเนี่ยมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองแจ็คมีอะไรอยากให้พี่ทั้งสองคนในการที่จะเอาไปบูชา
มีครับมีมี
อ่า
บ้างไหมครับ
มีครับ
มีอะไรแจ็คโทรหาผมตลอดนะอุ้ย
ที่เขาหาให้
ไม่ได้เล่นๆ
นี่ครับ
อันนี้คืออะไรฮะ
เจ้าสัวครับหลังจากนี้พี่จะเป็นเจ้าสัวครับแล้วก็ท้าวเวสครับเม็ดแตงครับอันนี้หาไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ให้พวกพี่ครับไม่รักไม่ให้ครับ
สาธุขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีทีมงานด้วยครับให้ทีมงานด้วยครับโหเนี่ย
เรียบร้อยแปลกๆนี่คุณเรียบร้อย
อันนี้สองหมื่นห้าอันนี้สองหมื่นห้า
แต่ว่า
บูชา
แต่ว่า แต่ว่า
ได้
ท่านนี้ก็
รอกันเลยให้ให้ให้อันนึงพี่เปิดเลย
มีมี
อ่ะสรุปก่อนบานเท่าไหร่ห้องนี้
ห้องพระนี้เรารีโนเวทอะไรทำไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นอันนี้คือไม่ได้ขอฟรีนะ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้รวมพระ
ใช่ครับไม่รวมพาครับพี่
พระเราประมูลประมูลพระไม่ได้
พระมูลค่าไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันข้างล่างครับ
ไปนั่งคุยข้างล่างกันดีกว่านะครับ
สรุปรายการข้างล่าง
ครับครับ
ไปครับ
โอเคไปค่ะ
เนี่ยเราปรับโหมดให้มันแบบเบาลงแล้วล่ะ
เฮ้ยนี่คัดแล้วนะจะเอาคืนไหม
ไม่เอาพี่ให้พี่ให้พี่โอ้บ้าพี่
เฮ้ยโอ้ขอบคุณครับ
หลังนี้ผมว่าสิ่งที่เห็นนะคือบ้านมันเปลี่ยนไปตามอายุเมื่อ
อืม
ครับลูกพี่
ก่อนนี่ก็ของเล่นเต็มบ้านเลยแล้วพอโตขึ้นคุณมานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระอันนี้คุณเรียนรู้ยังไงบ้างคนจะทำบ้านถ้าไม่ไม่ให้กลับไปกลับมาเหมือนคุณอย่างเงี้ย
อืม
ผมมองหนึ่งอย่างถ้าให้ผมแนะนำแบบประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก
อ่า
จำคำที่ผู้ใหญ่เขาสอนคือมันมีคำว่าตามใจกับดูผู้ใหญ่ที่เขาผ่านมาก่อนว่ามันควรหรือไม่ควรเพราะบางทีใจเราอ่ะบางทีอาจจะทำให้มันเสียเงินมากขึ้นก็ได้คุณจำไว้ว่าวันเวลามันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นน่ะคุณก็พยายามที่จะดูและวิเคราะห์ให้ดีๆว่าถ้าอีกต่อไปวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
อืม อืม
คุณจะได้ประหยัดเงิน
อืม
ของอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะก็ไม่ต้องไปซื้อ
อืม
จำคำนี้ไว้นะครับของถ้าคุณซื้อคุณคิดว่าถ้าคุณไม่ขายเนี่ยแล้วคุณเอาวางไว้ตรงเนี้ยแล้วมันสวยจริงเนี่ยแต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องขายเนี่ยก็ก็ก็ไม่เสียดายอ่ะ
อ่า
มันเลยมันเหมือนแบบเป็นคำที่ผมรู้สึกว่าผมจะจำตลอดจำไว้ว่าเวลาแต่งบ้านอ่ะน้อยแต่มากมันมากแล้ว
อืม
มันความสวยมันมากแล้วแต่น้อยมันมันไม่ไม่น้อยชิ้นอ่ะมันไม่รกไงลูกพี่มันไม่รกจำไว้ว่าเข้าบ้านเนี่ยสิ
น้อยชิ้นเหรอ อ่า หลายจำเลยเลยตอนนี้ไม่รู้จำอะไรก่อน
เราติดเน้นสคริปต์แบบผู้ใหญ่แล้วอะ
โอ้ ใช่ใช่เอาขออีกทีได้ไหมพี่ถามใหม่แล้วก็ให้พี่ฟอยสรุปให้ผมนะ
สไตล์ใจจริงๆมันคือสไตล์แบบนี้เหรอเราชอบแล้วจริงเหรอหรือว่าแค่เขามาทำให้เราฟรีเราเลยชอบแบบนี้
ผมมองว่า
จำไว้เลยนะจำจำไว้อย่างนะ
มอง มึง คุณ คุณคุณจำไว้เลยนะผมมองว่าเอางี้นะผมผมไม่บอกใครนะตรงนี้เลยนะ
อ่า อ่าเกินเยอะเกินเยอะ
เนี่ยคำมึงในการเกิด สไตล์เราจริงเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าแค่เขาทำให้ฟรีเราเลยชอบเออ
ก็ทำให้ฟรีเลยชอบ
เป็นคนต่อราคาเก่งด้วยอันนี้สำคัญไหม
คุณคลิกไหมกดราคา
จิตวิทยาอะนะต้องนิ่งอะอย่าไปทำเป็นอยากได้อะ
อืม สมมติว่าเราอยากได้โซฟาตัวนี้มากๆเลยเปิด
ได้เลยนะ อันนี้แสนแสนสองครับ
ยี่ห้ออะไรพี่อันนี้
เผือกเฟอร์นิเจอร์ครับ
เปิดเฟอร์นิเจอร์แสนสอง
ใช่แสนสองอันนี้เป็นหนังหนังวัวแท้
โอ้โหแม่ผมอะคือน้ำหนักเขาเยอะครับอยากซื้อให้แม่เป็นของขวัญ
อื
เดี๋ยวแม่เอาอะไรมาอีกแล้วไอเนี่ยทางเขา
มแม่ ถ้าคุณคุณคิดว่าสุขภาพแม่สำคัญคุณต้องซื้อตัวนี้เลยครับแสนสอง
แต่มันจะราคาแพงไปดีครับ
คุณทำงานมาหลายปีผมเห็นคุณงานเยอะเลยพรีเซนเตอร์คุณเยอะผมเห็นลูกค้าเข้า channel คนผมดูติดตามตลอด
ผมไป
ก็คือเป็นแนวนี้
เออไป
เป็นแนวลูกน่าสงสารรักแม่
ตีก่อนดิ
รักครอบครัวไว้ก่อน ถ้าเกิดคุณผู้ชมเขาอยากมีบ้านแบบเราแต่แบบเฮ้ยเขาไม่ได้ฟรีแบบเราอ่ะ
ขอไม่ได้เขาไม่ได้เป็น Influencer เซเลบดารา มี trick ไหม
คือผมต้องบอกก่อนว่าเทปเนี่ยคนอาจจะมองว่าแบบแหมมึงเป็นดาราสิ
มีไหม
แล้วยังจะขอ
เออขอฟรีหมดเลย
มึงเลยเป็นขอฟรีคือต้องบอกคุณผู้ชมหนึ่งอย่างว่า ผมอะไปทำงานแรกคุณผู้ชม แต่พูดอะบางทีสนุกปาก
พูดให้สนุก
เจตนาหรือบริบทที่ผมพูดไปในเทปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแซวเล่นไม่ได้อะไร
เออ ให้ตลก
ใช่แล้วก็ให้มันเป็นเทปอุทาหรณ์ว่า
โอ้โหยกมือไหว้เลย
พิมพ์ก็พิมพ์เบาๆหนักมาก
หมายถึงว่าหลายๆอย่างเผอิญคนไม่ได้ดูช่วงท้ายนี่แหละ พอเรามานั่งสรุปเขาก็เปลี่ยนคลิปแล้ว นิดเดียวเอง
จริงๆ แล้วเนี่ยผมกับพี่เผือกเนี่ยนะครับเป็นคนที่ขี้ร้อนมากๆเลยนะครับ แต่ก็ได้ตัวช่วยที่ดีนะครับ เป็นเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty AKI Series นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยใจเย็นนะครับ แล้วก็ไม่มีเหงื่อแบบนี้ด้วยเออ
ถูกต้อง
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
ลูกค้า
คนส่วนใหญ่นี่ไปเปิดโหมด auto แต่เราเปิดโหมดแล้วนะ
Cooling Mode ครับ
อันนี้ใครคะชื่ออะไรคะ
คุณเผือก
ครับ
สี่ตุลาเหรอ
ครับ
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เขาดูให้เลยนะเขาดูให้เลยนะ
โอ้ยเนี่ยนี่คือ real นะ เราไม่รู้นะว่าเขาโทรมาจริงๆนะ
เมื่อสามเดือนที่แล้วคุณเผือกเสียเงินกับเรื่องอะไรมา
เสียทุกเรื่องเลยครับผม ช่วงนี้เสียเงินเยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะขึ้นให้เสียเงินขึ้นมาเนาะ
ครับ
คืออาจารย์จะบอกช่วงแล้วพวกเส้นของคุณเผือกไม่ค่อยดี
เส้นนะครับ
เส้น
กล้ามเนื้อ
ใช่
กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ต้องระวังหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หลัง ด้วย โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อน
ระแวง
ยืนนาน
ไม่ได้นี่ไม่ได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะครับ กดไลค์ กด subscribe นะครับ ช่อง One Playground ด้วยนะครับ
และถ้าอยากดูหลังอื่นๆ หรือว่ารายยังรายการอื่นๆ ของช่อง One Playground นะครับ อย่างอะไรนะกินกินกระเล่านะ
กินแก้มเรา
กินแก้มเล่าเนี่ยครับ
ดูบ้าง
ได้
ทำรายการ
ไอ้มีมีผัวไอ้คุยกับผัวเลยนะ เออคนอดผัว
คนอวดผัว
เจ๊คิมอะ
ยี่
ไม่มีไม่มี